เลือกไว้นะครับน้องนัทแล้วก็สวยนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถามความรู้สึกเลยเพราะว่าหลังจากที่คะแนนโหวตผ่านไปเดินออกไปแล้วสองคนเหลือเราสี่คนตอนนั้นเอาขอเดี๋ยวถามนัทก่อน
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าคือแบบเฮ้ยเขาไปกันสองคนแล้วแล้วเราจะเหลือไหมเนี่ยแบบพี่ก้องจะเลือกเราไหมอะไรเงี้ย
ของนัทกับของสวยใครพี่ก้องเลือกใครก่อน
พี่สวย
อ่าเอางั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนัทต้องเก็บไว้ก่อนอ่าขอสวยก่อนเป็นยังไงเป็นยังไง
อะไรนะคะพี่เอาใหม่
อ้าวเฮ้ยอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยตั้งใจฟังดิ
เมื่อกี้ พะวงเก้าอี้อยู่มันจะหัก
นั่นแหละ มันจะพอไหมอย่างเงี้ยพอยังเก้าอี้ได้แล้วใช่ไหมอยู่ตัวแล้วนะเซ็ตตัวได้แล้ว
ได้ได้ ค่ะ
ถามว่าตอนที่เหลือสี่คนอ่ะเพราะของนัทเหลือสามคนตอนที่เหลือสี่คนที่เขาอ่ายืนกันอยู่เนี่ยมีเราสองคนมีคุณเอกคุณโจ้แล้วก็แตงโมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
คือตอนนั้นน่ะพี่ในใจหนูอะหนูไม่ได้คิดอะไรเรื่องจะชนะไม่ชนะหรอกเพราะว่าหนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้วแต่ประเด็นที่ทำให้คิดเนี่ยคือคนดูในฮอลล์อะสวยสวยสวยแล้วมันพี่เข้าใจ feel ไหม
เขาชมคนดูเขาชมพี่คิมหรือเปล่า
อ๋อมั้ง
ล้อเล่นล้อเล่นไมาแต่ก็คือได้ยินเสียงแบบเฮ้ยคนก็เชียร์อะไรอย่างงี้กัน
คนดูแบบสวยสวยแล้วเราแบบเหมือนเหมือนกับเหมือนคือ
มีคนเชียร์เราอย่างนี้มีคนมาแบบมาอะไรให้กำลังใจเรา
ใช่ใช่พี่มันเหมือนกับอยู่คอนเสิร์ตแล้วคนเรียกชื่อสวยสวยขออีกเพลงอะไรแบบนี้พี่มันรู้สึกแบบดีมาก
โอ้ ก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ก็บอกเลยถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยตอนพี่ก้องไม่ได้เลือกเรา
ไม่เป็นไรพี่คือตอนนี้ไม่เลือกก็ไม่เป็นไรคือหนูไม่รู้ว่าคนดูทางบ้านอะเห็นภาพเราเป็นสภาพยังไงจะอ้วนจะเละอะไรยังไงแต่คนดูในฮอลเรียกสวยสวยแค่นี้อะพี่เหมือนหนูเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
ตอนนี้ทางรายทางรายการนะครับก็เลยจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องสวยนะครับจริงๆแล้วน้องสวยตกรอบนะครับแล้วเดี๋ยวมีคนเข้ารอบแทนนะครับเพราะตอนนี้
ฟิน ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยเราเล่นนะครับก็เห็นว่าเออสบายใจแล้วแต่ว่าก็คือก็คือพอพี่ก้องประกาศเป็นชื่อเราเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะแต่ว่าพะวงพะวงอีกสามคนเหมือนกับต้องหันกลับไปดูแล้วก็
ใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราก็จะต้องแบบเป็นตัวแทนไปต่อแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่เหมือนกับว่ากำลังคิดว่าอีกสามคนแบบเพื่อนน่ะพี่หนูก็เลยแบบพะวงนิดนึงแต่พอหันกลับไปดูข้างหน้าอีก
อืม
คนดูที่แบบไม่รู้จักกันแล้วแบบ <laughs> สวยแล้วน้ำตาไหลอ่ะพี่หนูก็แบบขอบคุณค่ะไม่รู้จะทำหน้ายังไงอ่ะพี่คุณแบบ
เขาเชียร์เราขนาดนี้เขาแบบเขาอินกับเราขนาดนี้
เขาแบบ เยอะกว่าพ่อแม่เราอีกอ่ะคือแบบรู้สึกแบบ
เดี๋ยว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 
เป็นญาติกูเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ขอบคุณหรือด่าเนี่ย
ไม่ใช่ขอบคุณมากพี่หนูแบบ
อ๋อ
หนูไปแข่งเวทีไหนหนูขอพูดตรงนี้เลยนะหนูแพ้โหวตตลอด
เออ อืม
แล้วแบบแพ้โหวตไม่เท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยในในฮอแบบเรียกสวยสวยมันเหมือนกับได้โหวตอะได้โหวตในฮออะพี่
เป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้
มันแบบโอ้ยแบบ
ตื้นตัน
ตื้นตันมากไม่รู้จะพูดยังไง
นะครับก็คือ เราก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงรอบต่อไปนะครับวันนี้เราถอดตัวเดียวนะครับรอบต่อไปสวยจะถอดหมดเลยนะครับ
และก็เขาก็ไม่เขาก็ไม่ให้หนูออกอีกเลยค่ะพี่
ครับเรียกว่าเซ็นเซอร์กันไม่ทันเลยเอามาที่นัทบ้าง
ค่ะ
เป็นยังไงครับพอเมื่อกี้บอกแล้วว่าสวยไปแล้ว เหลืออยู่สามทีมเพราะว่ามีเอกคุณเอกคุณโจ้ด้วยที่เป็นดูโอสี่คนสามทีมที่อยู่ตรงนี้
จะรอดไหมวะ <laughs> แบบมันจะรอดไหมเนี่ยแบบพี่พี่พี่เอกพี่โจ้เขาก็อืม
เขาก็สุดในทางของเขานะเออมาเล่นสนุกสนานกัน
สุดใช่พี่ พี่แตงโมเขาก็โอ้ยน่ารักแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักแล้วแบบเขาก็
เฮ้ยแต่อเดลของเราก็ใช่ย่อยนะครับ
ก็มันก็ใช่กัน
โอ้ยอยากเอาไม้ตีจังเลย ใช่เป็นยังไง
แต่แบบคือตื่นเต้นไงแบบจะร้องแล้วอ่ะอยู่บนเวทีแบบคุยกับพี่เอกอ่ะพี่เอกหนูจะร้องแล้วอ่ะจะร้องแล้วพี่เอกแบบได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วแบบ
พี่หันไปพี่เอกร้องแล้ว
แล้วแบบ <laughs> ก็คิดว่าอย่างนั้นมั้งก็แบบ <laughs> ก็ก็คิดว่า <laughs> คิดว่าได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เอกก็พูดแล้วนะแบบ
อ่า
เฮ้ยจะได้เหรอแล้วพี่ก้องกับ อีกคนนึงที่ทำได้อ่าแบบผิดพลาดน้อยที่สุดก็คือน้องนัทครับแบบเฮ้ย
อืม เออเป็นเราเหรอเนี่ยอะไรอย่างนี้
เราเหรอ เราเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณค่ะแล้วก็
อ่า
ก็ไปจับมือน้องนัทน้องนัทดีใจด้วยน้องนัทดีใจด้วยแบบ แต่น้ำแบบน้ำตาจะไหลอะแบบอะไรวะ <laughs> แบบมีคนเชียร์เราเยอะเลยแบบเออขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เชียร์นะ
เออ เออ เออเป็นกำลังใจดีๆ
ใช่ค่ะ
นะครับอ้าวคำถามถามไม่ทันเลยเมื่อกี้กำลังจะดูนะครับบอกว่าเออมีอ่าอ่าความแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวขอถามเอาเป็นถามสวยดีกว่าจากที่ประกวดมาปกติเนี่ยจำได้ว่าอ่ะสวยเคยประกวดมาเป็นหลายเวทีอะไรอย่างนี้แต่ว่าคราวนี้
โอ้ยไม่ได้หลายเวทีขนาดนั้น
เอาสักเอาสักสักสองสามเวทีอ่ะ
อ่ะแล้ว
โอเคอ่า
ค่ะ
แหมมีการต่อรองด้วยอ่าแล้วกับเวทีนี้หลังจากที่ ออกอากาศไปผ่านไปมีคนทักทายอะไรยังไงรู้สึกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเราบ้าง
เปลี่ยนแปลงอะค่ะเอาเป็นเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การแบบว่าคนจำเราได้มากขึ้น
อืม
เรื่องเนี้ยเปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าคือเราเล่นดนตรีกลางคืนอยู่ก็จะมีแบบเหมือนคนที่คอยตามดูเราอยู่ตามร้านเนี่ยก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งแต่ว่าถามว่าคนหกสิบเก้าล้านคนเนี่ยเขายังแบบเหมือนคือสิ่งที่หนูอยากจะแบบเหมือนกับนักร้องเนี่ยคือความฝันของหนูก็คืออยากให้คนแบบจำได้ว่าเนี่ยสวย
อืม อืม อืม
สวยเป็นอย่างนี้นะ
อืม
สวยเป็นอย่างนี้นะสวยร้องอย่างเงี้ยสวยเต้นอย่างเงี้ยนี่คือสวยแล้วมันเหมือนกับความฝันเราเป็นจริงอ่ะพี่มันแบบไม่จำเป็นต้องดังมากไม่จำเป็นต้องแบบมีเงินทองมากเงินทองมันเป็นเหมือนกับของที่แบบเป็นโบนัสอ่ะพี่ที่ต้องเอาไปใช้ชีวิต
อืม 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 อืม
แต่แบบแค่คนจำเราได้แค่นี้มันเหมือนกับว่าโอ๊ยเกิดมาหกสิบเก้าล้านคนมีกี่คนนะที่คนจะเรียกชื่อได้อ่ะใช่ไหมพี่มันแบบยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อืมใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าสวยได้เป็น The Voice Thailand สวยจะไม่เอาเงิน
โอ้ยพี่อย่าอย่าอย่าถึงขนาดนั้น โน้ตจะกล่าวนะที่นี้เลยว่าใครที่ได้เป็น The Voice และถ้าหนูไม่ได้เป็นใช่ไหม
ค่ะ อืม
ขอสองหมื่น
เอาเฮ้ย โหเงินไม่สำคัญอะไรวะเออเอานี่นี่มีคนส่งมา
ล้อเล่น
อ่าเอางั้นอันนี้คราวนี้ถามนัทบ้างนะครับคุณหมูน้อย เอส เอฟ ซี อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษสำหรับนัท
ก็อยากจะขอบคุณ แม่ก่อนเลยพ่อกับแม่ที่ ทำให้นัทได้เกิดมาอยู่บนโลกนี้นะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ขอบคุณโอ้
เอ้ยเขาขอบคุณพ่อแม่อะไรเลยอะไรเลย
แล้วก็ อ๋ออ๋อ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนใหม่โรงเรียนตั้งแต่สมัยอนุบาลยันมัธยมปีที่ห้าปีที่หกนะคะโอ้ยนั้นยังไม่จบดีนั้นอยู่มห้าอยู่เลยก็ก็ขอขอบคุณคุณครูมาก <laughs> ก็ขอบคุณคุณครูมากค่ะแล้วก็ขอบคุณ
อืม ขอบคุณเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อาจารย์ อาจารย์บุญรัตน์ศิวรานนท์นะคะที่ คอยสอนนัทเป็นอันนี้คนนี้เป็นอาจารย์ของนัทที่ตอนที่นัทอยู่โรงเรียนทุ่งสงนะคะตอนประมาณม.ต้นนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยสอนนัทมาตลอดสอนในเรื่องเทคนิคสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับการร้องเพลงแล้วก็สอน สอนเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันสอนกับศีลธรรมประมาณนี้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะของนัท แล้วก็แฟนคลับของคนอื่นด้วยนะคะที่เชียร์นัทมาตลอดนะคะแล้วก็ขับ
ที่ที่เอานอกจากโหวตคนอื่นแล้วยังโหวตให้เราด้วยอะไรอย่างนี้มาแล้วก็ยัง
อ่าอาจ
ยังชื่นชอบในผลงานของเรา
อาจจะอาจจะประมาณนั้นมั้งนะคะ
ผมนี่อุตส่าห์จัดคำพูดให้ดีขึ้นอ่ะ
<laughs> ก็ ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอบคุณโค้ชนะคะทั้งสี่ท่านโดยเฉพาะพี่ก้องนะคะขอบคุณมากนะคะก็
อืม แหมเสียงอ่อนเสียงหวาน
ทำเสียงซะ
ก็ ขอบคุณพี่ก้องนะคะที่ คอยให้คำปรึกษานัทแล้วก็
อืม
ขอบคุณพี่ก้องที่คอย ช่วยเหลือนัทนะคะคอยเลือกนัทแล้วก็พี่สวยด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะหนูรักพี่ก้องมากๆจุ๊บจุ๊บ
ครับ อืม โถโถนางหนูเอ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเมาส์นะขอเมาส์นิดนึงได้ไหม
อะอะไร
คือรอบที่รอบบายอ่ะโค้ชเขาเลือกพี่เอ่อพี่สแตมกับพี่โจ้อ่ะเลือกเขาไปก่อนสองคนพี่ก้องกดมาทีหลังแล้วไม่ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ แล้วสุดท้ายเลือกใครคะเลือกพี่ก้องค่ะ
โถ โถชีวิตประสบชีวิต
ชีวิตบัดซบจริง
ชีวิตประสบนะครับเออมาตรงนี้เลยนะอ่ะคราวนี้มีคำถามคราวนี้ถามฝั่งสวยบ้างจากคุณกาญจนา ถามว่าถ้าได้เป็น The Voice คนแรก
ๆโอ้ย
สิ่งที่จะทำคืออะไร โอ้โหเรื่องโอ้โหอย่างกับนางงามนะ สิ่งที่ทำตอนแรกคืออะไรคะ
สิ่งที่ทำตอนแรกเหรอคะแก้บนค่ะพี่
อ๋อ ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยไว้นานเดี๋ยวเราลืม
แก้บน อันดับหนึ่งนะอันดับสองก็ตังไปทำบุญ
อืม บนอะไรบนอะไรที่
ไม่
บนบนบนไม่ตอนนี้
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าอนาคตจะบนอะไรแต่
อ๋อแต่ตอนตอนนี้ยังไม่ได้บน
ตอนนี้ไม่ได้บนก็คือแก้บนก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่หลุดบนอ่าแล้วก็เอาตังไปทำบุญ
อืม อ่า
คือเคยคิดไว้ว่าถ้าเป็นคนรวยเมื่อไหร่เนี่ยอยากจะสร้างวัดอยากจะโอ๊ยจะร้องไห้คือแบบชอบทำบุญมากก็เลยคิดว่า มันไม่มีตังค์อ่ะเอออยากจะทำใช่
ขอให้ได้รวยก่อนแต่แต่แต่ขอให้เรารวยก่อน รวยรวยแล้วเผื่อแผ่แน่นอน
ใช่แล้วก็อยากจะแบบขอบคุณขอบคุณคนดูที่แบบ
อ่า
คือมันพูด
ที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้
ใช่มันพูดไม่ถูกอะพี่คือจะร้องไห้เมื่อกี้ร้องไห้ไปรอบนึงแล้วเรื่องคนดูเนี่ย
ครับ เนาะ
ประทับใจมากใช่
บนเวทีอะไรอย่างงี้นะ โอเค
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะคราวนี้ขออีกหนึ่งคำถามนะครับจะถาม ให้พูดแสดงความรู้สึก ถึงสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของทีมอ่าอันนี้เดี๋ยวใครอยากจะพูดกับใครอะไรยังไงอ่ะอันนั้นก่อน
อ่ะค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะพี่พี่เอกพี่โจแล้วก็พี่แตงโมนะคะก็
อืม
ทั้งสามคนก็คือเราสนิทกันมากค่ะ ทั้งกลุ่มเลยค่ะ คือแบบ สนิทกันมากๆอะค่ะ คือ
ซ้อมมาด้วยกัน
ทำอะไรใช่ซ้อมด้วยกันค่ะ ปรึกษากันคอย คอยทุกอย่างอะแบบ คือเราเหมือนพี่เหมือนน้องมันเหมือนเหมือนแบบทุกอย่างอะค่ะ เหมือนเพื่อนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ อืมแบบเหมือน ขาดสามคนนี้ไปก็เหมือนขาดอะไรบางอย่างไปเหมือนขาดเหมือนสมมติร่างกายเหมือนขาดแขนขาดขาประมาณนี้ค่ะ มันก็ อืมก็อยากให้พี่ทั้งสามคนก็ อยากให้พี่ทั้งสามคนสู้ต่อไปค่ะ แล้วก็ อืมอยากให้พี่ทั้งสามคน อืมแบบยังไงอะคือคืออยากให้สู้อะค่ะ เพราะว่าการการสู้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราฮึดขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าพวกเราทั้งสามสี่คนนี่แหละค่ะ ก็จะจะทำให้เต็มที่เพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อพี่ทั้งสามคนด้วย
อ่านะครับก็คือทำเผื่อ ทำให้ดีที่สุดเผื่อทุกๆคนที่ไม่ได้เข้ารอบตรงนี้นะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของทีมนะครับก็จริงๆแล้วเขาก็คงจะนะฝากความคาดหวังกับทุกๆคนที่เป็นตัวแทนของทีมต่อมาเรื่อยๆตรงนี้ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำยิ่งดีเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าถูกแล้วนี่คือตัวแทนควรจะได้เป็นตัวแทนของทีมนี้ถูกแล้วนะครับอ่ะสวยละ นี่คืออันนี้เท่าเท่าที่อันนี้ขอขอส่วนตัวนิดนึงตั้งแต่ตั้งแต่ตอนรอบ battle แล้วนะครับเพราะว่ากับพี่ปิงปองเองนี่ก็เคยสนิทกันมาอะไรยังไงกันมาแบบมาเคย battle กันมาก่อน ปุ๊บแต่ว่าพอผ่านมาเป็นตัวแทนตรงนี้ก็นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
อย่า
<laughs> อย่าอย่าอย่าพอจับปุ๊บโบ๊ะเลย
กันอยู่ คือ คือในทีมเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบ แค่แค่แค่แบบว่าการแข่งขันใช่ไหมคือแบบตั้งแต่รอบรอบก่อนรอบ battle นี่นะพี่ที่มาเจอกันอะ คือไม่ว่าจะเป็นพี่แก้วพี่พึ่ง
อืม
จ้าจ๋าออมแอมอะไรที่ที่ตกไปก่อนก่อนจะถึงรอบนี้ คือเราก็ยังนัดไปกินข้าวไปเที่ยวไป อะไรกันคือเหมือนกับเขาเป็นเขาเป็นนักร้องเหมือนเราอะและสิ่งที่เขามีเหมือนเราก็คือความฝันที่
อืม
ถึงแล้วก็เหมือนไอโปกับพี่เอกโจ้อะคือหนูเห็นพี่เอกโจ้อะคือเขาเครียดมาตลอดว่า
อ่า
ในทีมเนี่ยเขาอาจจะเขาชอบพูดกับเขาว่าเขาว่าไม่เก่งที่สุด
อืม
แบบเนี้ยซึ่งซึ่ง
เหมือนกับเขาถ่อมตัวเองเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเต็งเหมือนใครอะไรยังไง
ซึ่ง ใช่พี่ซึ่งซึ่งในความคิดหนูอะ
อ่า
ทุกคนมันต้องเริ่มมาจากการไม่เก่งก่อนอะ
อืม
ทุกก่อนที่หนูจะมาถึงจุดนี้หนูก็แพ้มาเยอะแล้วพี่
อืม
ซึ่ง อยากจะให้กำลังใจเหมือนน้องแตงโมก็ยังมีอนาคตอีกไกลอะ
อืม
คือคือเหมือนเวลาเพื่อนไม่ได้อะพี่เราก็เสียใจว่า อยากให้ไปด้วยกันอะแม้กระทั่ง
อืม
ทีมพี่คิมก็ตาม
อืมทุกๆคน
เหมือนน้องกลมเนี่ยเก่งมากพี่คือมันแบบ
อืม
เรื่องนี้มันบอกไม่ถูกอะพี่คือใครจะผ่านไม่ผ่านอะซึ่ง
อ่า มันเป็นอยู่ที่จังหวะในเวลานั้นๆของแต่ละคนจังหวะชีวิต
โอกาสอะไรหลายๆอย่างที่มัน จังหวะชีวิตว่าเราจะมีโอกาสมาถึงจุดนี้ไหมซึ่ง
อืม
ซึ่งเหมือนคนดูที่บางทีก็ดูทางบ้านเขาไม่ได้รู้จักกันเหมือนเราซึ่งซึ่งเราสนิทกันแล้วเราจะรู้ว่าทุกคนแบบตั้งใจทำโชว์ออกมาให้คนทางบ้านชอบซึ่งวันนี้ทุกคนทำได้ดีที่สุดแล้วหนูภูมิใจในทีมหนูมากเลยค่ะพี่
ใช่ อืม สุดยอดมากๆคืออันนี้บอกส่วนตัวด้วยอย่างหนึ่งครับอยู่หลังเวทีนะครับแต่ละคนที่ลงมาจากเวที ก่อนขึ้นไปร้องเนี่ยกดดันกันทุกคนอาจจะแบบสนุกสนานแซวๆกันบ้างแต่พอร้องเสร็จปุ๊บลงมา เห็นความเฮฮาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เต็มที่แล้ววันนี้เราทำได้แบบอย่างคู่คุณเอกคุณโจเองก็เหมือนกันลงมาบอกว่าโหตีมืออะไรปึ้งบอกว่าวันนี้เหมือนกับปล่อยสุดแล้วสบายแล้วไม่ว่าจะเข้ารอบหรือว่าตกรอบยังไงถือว่ามาได้ถึงจุดนี้สุดยอดแล้วนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทั้งคนที่เป็นตัวแทนของทีมและไม่ได้เป็นตัวแทนของทีมด้วยนะครับอ่ะขอบคุณนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้นิดนึงแล้วกัน บอกสองคนเมื่อกี้ที่เขาเป็นมีคะแนนโหวตไปเรียบร้อยแล้วว่าจากทางบ้านอันนี้อยากจะขอบคุณอะไรยังไงใครเป็นพิเศษทั้งสองคนเลย
ก็ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วย เอ่อให้กำลังใจนะคะแล้วก็ช่วยโหวตนะนะคะถึงแม้จะไม่ได้คะแนนโหวตก็ ไม่เป็นไรค่ะ ก็พี่ก้องเลือกแล้ว โอเคค่ะหนูหนูสบายแล้วค่ะ วิกวิกนี้สบายแล้วคือโอเคค่ะ
ก็ต้องต้องต่อไปนะ
ใช่ค่ะใช่ต้องทำต่อไปแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะที่คอยสอนนัทมานะคะ ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อนะคะที่คอยเกิดมาเอ้ยที่คอยคอยให้ให้กำเนิดหนูเออคอยให้กำเนิดหนู
คอย
แล้วก็ขอบคุณ โค้ชก้องค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ก้องที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนนัทนะคะ เหมือนเหมือนพ่อสอนลูกก็อบอุ่นค่ะหนูชอบหนูชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยแล้วครับขอบคุณ
ก่อนอื่นเลยขอบคุณแม่นะคะที่ที่ที่แบบ ยอมลงทุนทุกอย่างยอมโหวตติดป้ายนู่นนี่นั่นเพื่อ เพื่อให้วันนี้ถึงแม้ว่าที่แม่พยายามโหวตแล้วมันไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็อยู่ที่ดวงด้วยใช่ไหมแล้วก็ขอบคุณแบบ
ใช่
คนดูมากมากเลยค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าทางบ้านเห็นหนูยังไงนะแต่ว่าคนดูในฮอลเรียกชื่อหนูตลอดเลยอะหนูไม่รู้จะพูดยังไงอะ
โอ้ตาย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 โอ
คือหนู้แบบ
เอาเอาเอา
แม่งเอ้ยแบบ
แม่เอ้ยโหแม่ที่ช่วยเราแม่เอ้ยแม่ของเรา
เหมือน เหมือนอยู่แบบ
แม่
แม่เอ
คอ คอนเสิร์ตเมืองนอกอะที่เราใฝ่ฝันว่าร้องแล้วคนต้องเรียกชื่อเราอะพี่
ย เออ เป็นนี่คือจุดนี้แล้วนี่เรามาประมาณนี้แล้ว
มันได้แล้วพี่
รอที่จะฟังในรอบต่อๆไปนะครับของทั้งสองคนเลยนะวันนี้ขอบคุณมากเลยทั้งนัทแล้วก็สวยนะครับผมครับสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ